สรยุทธยก2ข้อเทียบชัด น้ำท่วมปีนี้จะซ้ำรอยปี 54 หรือไม่ หลังหลายคนกังวลมาก ในช่วงนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทยกำลังเจอสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนเหนือ ภาคอีสานในโซนจังหวัดนครราชสีมา ซ้ำยังมีข่าวเรื่องเขื่อนลำเชียงไกรแตก แต่กรมชลประทานยืนยันว่าไม่แตก แค่ทำนบดินชำรุดทำให้หลายคนเริ่มกังวลว่าน้ำท่วมในปีนี้จะซ้ำรอยน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 ที่ทะลักเข้ามาถึงกรุงเทพหรือไม่ โดยล่าสุดวันนี้ 27 กันยายน 64 นายสรยุทธผู้ประกาศข่าวชื่อดังแสดงความคิดเห็นในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ว่ามันจะไม่เป็นอย่างปี 2554 แน่นอน พร้อมกับให้เหตุผลดังนี้ 1. เขื่อนหลักอย่างเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์น้ำน้อยประมาณ 50% ไม่เหมือนปี 2554 เว้นแต่จะมีพายุเข้ามาอีก 2 ลูก 2. ตอนปี 2554 จะมีน้ำท่วมจากตอนบนของประเทศไหลลงมาเรื่อยๆ กระทั่งมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กั้นน้ำเอาไว้ ตอนนั้นมีน้ำอยู่ในระดับมากกว่า 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ในปีนี้ระดับน้ำยังไม่สูงขนาดนั้น ส่วนเขื่อนอื่นๆในประเทศไทยก็ยังมีระดับน้ำไม่สูงเท่ากับปี 2554 นอกจากนี้ตอนปี 2554 ยังเป็นเรื่องน้ำหลากเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือน้ำไม่ได้มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเดียว แต่มาจากทุ่งด้วย ไหลมาจากทุ่งเข้าท่วมถนน เป็นคนละแบบกับปี 2564 ทั้งนี้สามารถสรุปได้ว่าถ้าแบ่งเป็นพื้นที่ตรงจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ อันนี้หนักกว่าปี 2554 แต่ถ้ายึดตรงพื้นที่ภาคกลางจะเบากว่าปี 2554 ฉะนั้นไม่ต้องตระหนกตกใจ แต่ถึงอย่างไรก็ประมาทไม่ได้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ